ศาลรัฐธรรมนูญนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการประกาศออกมานะคะในเรื่องของวันที่จะนัดตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกลนะคะระบุเป็นวันที่เจ็ดสิงหาคมค่ะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานเพียงพอจึงยุติการไต่สวนนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญก็นัดแถลงด้วยวาจาค่ะในเรื่องของการปรึกษาหารือลงมติคดียุบพรรคก้าวไกลในวันพุธที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดฟังคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะเห็นว่าคดีเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยจึงยุติการไต่สวนและให้คู่กรณีนะคะที่จะแถลงการปิดคดียื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในส่วนของคำร้องที่คู่กรณีนะคะยื่นให้ยื่นให้ก็จะรับรวมไว้ในสำนวนเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็อย่างที่มีการลุ้นกันนะคะก่อนหน้านี้ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดไต่สวนไหมสรุปก็คือไม่ไม่มีการเปิดไต่สวนนะคะก็นัดฟังคำตัดสินเลยในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าตัดสินจริงหรือเปล่าหรือว่าเลื่อนอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าเลื่อนมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ไม่เสร็จสักทีนะครับก็ต้องมาดูว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นเรื่องของคดีการเมืองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ